เตรียมตัวเดินทางไปสวนผึ้ง วันนี้แต่งตัวไปไหนเอ่ย
ไป แอร์โฮสเตส
<laughs>
ขอเป็นแอร์แอร์โฮสเตส
แม่เธอใส่รองเท้าเข้าไปเหรอ Let's go
ตรงนี้
น้องจิน น้องจินไปเที่ยวแต่น้องจินกลัว ทาลิปก่อนอย่างแรก
อย่าลงมาทำไมอ่ะ
พร้อมและ
ลงมานั่งดูทำไม
พร้อมของจริง
อ้าวยิ่งกว่ามันจะไปแฟนซื้อที่ก่อนสักอัน
ขับรถตลอดไป อันนี้ก็คือกำลังจะไปสวนผึ้งกันนะคะ แค่สองวันหนึ่งคืนแบบใกล้ๆบ้านสองชั่วโมงถึง น้องจินไปเที่ยว น้องจินไปเที่ยว มากินข้าวเหนียวหมู
ข้างบนเป็นอะไร
ที่แรกก็คือแวะคาเฟ่โอลิว่าเดอะคาเฟ่ เฮ้ยโผล่หน้ามา ก็คือเมื่อกี้เอาน้องจินลงมา แต่ว่าน้องจินกระโดด มันแบบอารมณ์กลัวก็เลยแบบเออเดี๋ยวไว้ในรถละกันเปิดแอร์ให้มัน แล้วน้องจินโผล่หน้ามา อ่ะมองไม่เห็นหรอกมันไกล น้องจินน้องจินแบบว่าโดนทิ้ง ตอนนี้ก็คือแม่ แม่หายไปแล้ว แม่หายไปไหนวะ น่ารักมากเลย สวยอยู่นะ แดดร้อนมาก
มาแล้ว มาแล้ว
เว้นเว้นมาจากไหนคะ คือถ่ายรูปให้แม่อะเมมเต็ม ดีนะ โทรศัพท์เขาหนึ่ง หนึ่งเทราไบต์ วิวมันจะสวยถ้า
นี่หมาถ่ายรูป
ถ้าไม่ถ่ายหน้าเราเข้าไปด้วยนะคะ ถ่ายวิวเฉยๆ ถ่ายวิวเฉยๆก็คือสวยแล้ว
ไม่ต้องกลัวลูกเจ๊จ่ายอยู่นี่นะ
น้องหมา
จะอยู่นี่ยายจ๋าก่อน
คนนะ
คนคน มาจุดจอด นี่แรงฝนเพิ่งตกไง บอกไม่ตก
ใช่เขายังแฉะอยู่เลยเนาะ
ตกโคลนชิบหายแล้วว่ะ ล้อฟรีเลยจ้า ทีนี้ก็ลากกันว้าวหมดเลย
นี่ก็ว้าววุ่นแล้ว จะไปตูดตูดรถ
ทีนี้ก็ลากกันว้าวหมดเลย
นะ อาปาถ่ายให้ดี หัวที่หัวตาม
Camping Hill
โอ้โหดูทางขึ้นดิ
ถ่าย
ขึ้นละเด้อ
เอ้ามันไม่ได้ฝ่ามือนี่หรอวะ
ไม่ค่ะเนี่ยไม่เขา
เห็นปะอันนี้คือคนอะไร คนป่วน คนปั่น
อ่า และให้เปิด จี พีเอสกลับเนี่ย
แม่ยังไม่ได้ดู
มาถูกทางแล้วชอบแบบทางนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็แบบเขวอ่ะ มันก็แบบเอ้ยมาถูกปะวะอย่างเงี้ย
คุณปั่น
คนปั่นค่ะ
มัน ซ้ายก็บอกขวา ขวาก็บอกซ้าย เองไปเลย
เออฟิวเดี๋ยวฟิว
เยี่ยมสุดแล้ว
ป๋าแล้วก็ถ่ายไปข้างๆตรงเหวนี่ดิป๋า
นะครับ
ได้ดูดิคนขับดิ
อืม
มันปลาเขาช่วยดูทางอยู่ไหม
อืม
อ่ะ
อยู่นะ
ป๋านี่ป๋าเยี่ยมเบ้
เหยียบอยู่
เดี๋ยวเข้ามาพี่เข้ามา
ปล่อยตูดเข้าอะจอดนอนๆไปก่อนเนาะ
เออจอดไปเถอะมันไม่มีรถ
เย่
สุวรรณรัตน์
ก็คือทางชันมาก
เจอสุวรรณรัตน์
แต่ว่าถึงแล้วนะคะ มันแบบชันนิดเดียว แต่ว่าชัน แต่ว่าระยะทางนิดเดียว ถึงตอนบ่ายโมง ให้ถ่ายว่า ร้อนไม่ไหวแน่ๆ น้องจีน
กินอยู่อยู่
แมวด้วยวะ
แล้วเราก็เลือกที่จะลดได้แล้วคือ ตรงนี้ วิวก็คือตรงนี้สิ่งนี้เลย ใกล้ๆที่จริงที่นี่เขาจะมีร้านตรงนู้นอีกแต่ว่ามันมีคนแล้วนะคะ ก็เลยมาตรงนี้ละกันแล้วก็มีที่พักด้วย แต่คือมาถึงเร็วมาก ว่าจะไปนั่งคาเฟ่ก่อน เพราะว่าตอนนี้ร้อนมาก แม่เซฮายสิชุดเธอเข้ากับรถอยู่นะ
Say hi.
สีขาวสีขาวข้างหลังก็สีขาวคาเฟ่เขาอะไม่ไหวร้อนมาก
เข้า ห้องน้ำ
Oh my god จะให้ดูทางที่เราขับขึ้นมา
เจ้าของร้านหนุนโต๊ะเองนะเจ้าของ
คือมันระยะทางอาจจะไม่ได้ไกลมาก แต่ว่าทางชันอยู่ค่ะ ก็คือเหยียบมิดและนี่ก็คือทางที่เราขึ้นมา และที่นี่ก็คือสัญญาณมีแต่ เอ ไอ เอส นะคะ และนี่ใช้ True Move Social Detox Work
มีแค่ดีแท็กนะจะได้เงียบๆมั่ง
จริง เขาจะได้หัด Social Detox
สมน้ำหน้าคนบางคนกวนเขาแนะนำมึงป่วนคนอื่นทั่วละไม่มีโทรศัพท์ให้เล่นนะ
เนี่ยหลุดเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ไม่มีสัญญาณ True Move เลย ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์อะไรเลยนอกจาก เอ ไอ เอส
จะจับแมวแล้ว
น้องจินน้องจินลูก
แล้วดูหน้าไอ้จินนี่จริงคือแบบ ไม่ต่อย ไม่ต่อย
เรายัง
เริ่มกางเต็นท์กัน ก็คือกางไปเลยจ้ะร้อนๆอันนี้คือชุดมันใช่ไหม ว้าว แดดก็ยังไม่หุบแต่ก็ต้องกาง มีลมเย็นแต่ก็รู้สึกจะเป็นลมว่าร้อนมาก ปวดหัวละ มันแบบปวดตา หรือว่าเราต้องใส่แว่นกันแดด
ร้อน
แต่เปลี่ยนแว่นมาเพราะว่า ไม่ไหวแสบตา รีวิวน้ำ
แล้วพอผักเหี่ยวพอผักหายพอผักละลายใช่ไหมก็เหี่ยวแล้ว
รีวิวตู้เย็น คือแบบ ไม่คิดว่ามันจะเย็นได้ดีขนาดนี้เป็นวุ้นกำลังดีมาก อร่อยเลย อร่อยเฉย
บอกแม่แล้วว่าอย่าแช่
เป็นวุ้นและอร่อยเฉย
เวลามันละลายอ่ะ ใส่หม้อเลย ต้องเคาะใช่ไหม
อันนี้คือแช่ช่องฟรีซอุณหภูมิลบเก้าก็คือเย็นเลยจ้ะ นี่ของกิน แม่น้ำหนูเป็นวุ้นเลยอะ แบบอร่อยเลยอะอร่อยเฉย
ยื่นทางนี้ หันหน้าทางนี้
ไม่นี่มันบังไม่หรอก
มันจะได้บังลม ลมมันมาทางนี้นะ
มันต้องหันหน้าเข้ามันจะหันหน้าเข้าเหรอ
จะหั่นไปไง
ลมก็เปลี่ยนทิศอ่ะแต่ตรงนี้ตรงนี้ก่อน อย่างเงี้ย นี่หน่อย
ทะเลาะกันหนึ่งแมตช์
ไม่ดีใครไม่โดนแล้วอืม
อืมไม่ได้อีก
นั่งโง่ๆของจริงไม่มีโทรศัพท์เล่น
เธอเอาขาเก้าอี้เธอไปแล้วเธอก็ผูกกับขาเก้าอี้แต่คนโง่ๆวันเนี้ย
มีแต่คนฉลาดเหรอคะคนเนี้ย
พอฉลาดกูคนเดียวละ
ทั้งทริป ทั้งทริปมีคนฉลาดอยู่คนเดียว
โอ้
พูดไม่หยุด
เสียใจไม่ได้ไปเล่นน้ำ
พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้เธอก็ไปดิ พรุ่งนี้ยังไม่มีแผนไปไหนเลยนะ พรุ่งนี้ไม่มีแผนไปไหนเลย น้อง
เพราะไม่มีครกค่ะ
อุ้ยแสดงว่าส้มตำแม่หอม
น้องมาเลย
น้องน้องเดินมาเลย ตั้งนานนั่งตั้งนานไม่มา
เนี่ยสิในเวลาเวลาสุก
ภูมิใจนำเสนอ
อืม ส้มตำ
ส้มตำบาย
แม่กรีดตรงถุงให้หน่อยดิ
เจ๊น้อย
หมึกทอดโรย
จกส้มตำ
เอาน้ำมันออกมาไกลๆ
หน่อยไข่มัน
เวละ
เนี่ยแค่นี้แล้วก็ชักออกมา
สูบลมคืออะไร
เนี่ยมันต้องสูบเข้าไป เนี่ยจุดมันต้อง
อีกทีใช่ปะ นี่คือเขาเรียกว่าอะไร เตาแก๊สเหรอ
เตาน้ำมัน
เตาน้ำมันว้าย
พอมัน
ทำอะไรเอ่ย
พอมันร้อนแล้วเดี๋ยวมันจะพอมันจะได้ที่แล้วมันจะ
ตื่น
สายจะไหม้ ฟ้ามันไม่แรงไปเหรอ
อะไรไม่รู้
แต่ถ้าเผากุ้ง <laughs> น่าจะ work อยู่นะ มันต่างกันไง
พักลมพอลมหมดมันต้องสูบ ต้องพวกนี้ต้องมันต้องคอยสูบลม
มันต้องใช้พร้อมกับลมอะเหรอ
ใช่
มันจะมีร้านขายของอยู่ตรงนี้นะคะ วิวถ่ายรูปสวยๆหนึ่งแมท ว่าง ว่างจริงๆนะ อยากจะโหลดหนังมาดูสักเรื่อง ทริปที่แล้วที่ไปภูทับเบิกก็คือไม่ได้โหลดหนัง ไม่โหลดไว้แต่ว่าไม่มีเวลาได้ดูเลย แต่พอมาทริปนี้ ไม่ได้โหลดอะไรไว้เลย แล้วก็ ว่าง นั่งชมวิวไปจ้ะ สัญญาณก็ไม่มี ดูธรรมชาติเอา มาลุ้นกันว่าฝนจะตกไหม
หัว พี่ว่า
สองคนนี้มันอะไรกันนักกันหนา เองยังไม่ได้เลิกกันอีกเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี่ก่อน เอาสีดำดูเบิร์นก่อน
พี่วายแล้วถึงยกกันมาอย่างเงี้ยเลยนะ
ใช่ เด็กเกี่ยวอยู่ที่ไหนเนี่ยไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่
ของเดียวเราต้องรีบกินนะ
ชั่วโมงหนึ่งซื้อมาเท่าไหร่ไม่ได้ซื้อวัน
มัดเดียวก็เปิด
เออเปิดทุกอันไปเลยมันก็จะได้ พี่วายเปิดนี่ไปก่อน พี่วายกดตรงนี้ด้วยพี่วายกดอัน เออ อ๋อแม่คิดว่าไฟแป๊บแป๊บแป๊บ โตะเข้ามาสอดตรงนั้นนะเร็ว เข้ามา อร่อย
ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วพร้อมนอน ลืมถ่ายห้องน้ำให้ดูไว้พรุ่งนี้เช้าจะถ่าย ห้องน้ำให้ดู ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มแต่ก็ อืมยี่สิบห้าองศา ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวเกินไป แต่คนเนี้ยดูหนาวมาก <laughs> หนาวไหมจ๊ะ
หนาวค่ะ หายใจไม่ออก
ไม่หนาวเลยกำลังดีค่ะแค่ยี่สิบห้าองศา
พี่หวานเนี่ยคู่เนี่ย
แต่น้ำค้าง
เขามาเล่นแคมป์เนี่ยไอ้แมว
น้ำค้างก็หนักอยู่ อันนี้ก็ ที่นอนใน รถ คิดว่าต้องเปิดแอร์ป่ะปะ
อืมเราเปิดนะเนี่ย
เออแต่มันก็เย็นอยู่
มันก็
เอาจริงถ้ามันไม่ร้อนไปมากกว่านี้ก็ไม่ต้องเปิดแอร์ได้เลยอะ กำลังสบาย ก็คือเตรียมตัวนอน นะ นี่ก็คือที่นอนแบบว่า นอนกันสามคนนี้ป้าแม่แล้วก็เรา สามคนก็คือแน่นพอดีแบบไม่เบียด แล้วคือไม่มีสัญญาณเนอะ ไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยก็คือ นี่ก็เลยขอโหลดหนัง ใช้ Wi-Fi แม่โหลดหนังมาดู แล้วก็จะดูก่อนนอน แล้วก็จะไปนอนแหละ พรุ่งนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปแวะไหน ค่ะกลับอาจจะเป็นแค่คาเฟ่เล็กๆ หรืออะไรก็ว่าไป แล้วก็กลับบ้านแล้ว เพราะว่ามาแค่สองวันหนึ่งคืนแบบว่าใกล้ๆ คือขับรถมาจากบ้าน สู่สงครามแค่ สองชั่วโมงก็ถึงแล้วนะคะทุกคน อากาศดี แวะมาเที่ยวกันได้นะจ๊ะ บาย
เสียงนกเสียงไก่เสียงกาเต็ม
ตอนนี้ก็เช้าแล้วปวดฉี่มาก จะพาไปดูห้องน้ำกันนะจ๊ะ
ถ่ายวิดีโอ
สวยมากไม่คิดว่าจะเจอหมอก
ใช่ อากาศดีมาก อากาศสดชื่น เจอหมอก ทะเลสวย ทะเลงาม
ทะเลไหล
สวย
ทะเลหมอกจ้า
ทะเลหมอก สดสวยสดชื่น
ก็คือช่วงนี้ที่ไม่มีคนพัก ใครมาพักก็จะได้วิวนี้เลยนะทุกคน สวยมาก ไม่คิดว่าจะเจอหมอกฝนไม่ตกเนี่ยนะ น้องจีน แอบดีกว่า แอบดีกว่า กว่าจะตื่นได้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะคุณนาย เราจะมาถ่ายรูป ตรงมุมคาเฟ่กันนะจ๊ะ ให้ดู
เออเออเออตรงนี้ก็เห็นว่ามันเป็นแบบ แม่มึงเลยวะ
พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้ว ถ่ายไม่ได้เลยน้องจินกลัวความสูงแน่ๆเลย หรือว่ามันกลัวที่สูง โอ้ยเพฟเฟอรี่ แต่ต้องมีสาย ก็ ไปคาเฟ่ก่อนกลับนะครับ น่ารักจัง ไม่เอาฉัน ฉันแค่อยากกินคอฟเฟิลอย่างเดียว อาจมีแมลงและสัตว์มีพิษ โปรดระวังสัตว์กัดต่อย เด้อ สวยนะ นี่ไหม นั่งนี่ไหมล่ะ ลองเดินดิ ก็อากาศเย็นเลยจ้ะ
อย่าพูก นั่งแล้วถ่ายรูปหน่อย
เห็นตรงนั้นไหม น้องจินอยู่ตรงนั้น ที่นี่ชื่อคาเฟ่อะไรนะ อะไรแจ็คแจ็คสักอย่าง Humble Jack จะมีสามโซนแบบโซนข้างหน้าตรงเคาน์เตอร์ แล้วก็โซนตรงกลางตรงสวน แล้วก็ ริมสุดก็จะเป็นลำธารนะคะ แต่ว่าน้องจินไม่ชอบอาบน้ำ น้องจินไม่เลย
อะไร
จัดให้สวยๆดิ อ่ะยังไงมันสวยนะ ที่ว่าสวยไหม
ตอนนี้ก็ขากลับบ้านมาแวะเอ่มโกดังญี่ปุ่น เจด้าเจแปน สาขาวังมะนาวเพชรบุรีนะคะ มาดูของกัน
เดี๋ยวพา เดินดู
น่ารักจังเลย อันนี้น่ารัก
ไป
อันนี้คือที่ตามหานะคะ จะซื้อพัดลมเอาไว้เสียบปลั๊กในรถ ต้องไฟร้อยสิบ
ป๊าป๊าขานี่มีไฟฉายด้วย
คอนก็คือพี่เขาน่ารักมากแบบเขาช่วยหาพัดลม แล้วก็มาลองไฟให้ นี่กำลังถือไปลองไฟอยู่
เริ่มแรง
อันนี้ก็ร้อยสิบร้อยสิบเหมือนกันเลยเนาะแล้วพี่ลองตัวนี้ให้หน่อยก็มีคือใครหากรอบรูปตกแต่งบ้านก็คือมีนะจ๊ะโอ้แล้วชอบอันนี้มากเลยอยากได้อ่ะใคร love ทะเลต้องชอบ อันนี้ก็น่ารักมาก เป็นแบบ เฮ้ย มันน่ารักก็อยากได้ว่ะ เอาไปตั้งโชว์อ่ะ แก มันน่ารักนะ มันลายนี้สวยมาก เป็นสีที่ชอบ เป็นลายที่ชอบเลยอะคือแบบ แต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีจะกันดอกไม้ก็ต้องไปใส่ดอกไม้สิ ชอบมากแบบทั้งสีทั้งลายคือมันแบบ คือชอบอะจัดน้องดีไหม แต่ว่าประเด็นคือไม่รู้ราคาเขาไม่ได้แปะราคาไว้ ก็คือไหลไปแหละ ไม่ไปสักทีคำว่าไปไม่มีอยู่จริง แม่ไปเร็ว <laughs> คำว่าไปไม่มีอยู่จริง เดินไม่ถึงเคาน์เตอร์สักที เลือกเลือกเพลินมาก พวกเซรามิกคือดีอยู่นะ แบบลายลายสวยไปหมดเลย หมายถึงว่าลายเซรามิกสวย นนท์ถูกใจอีกละ แนะนำนะคะ โกดังญี่ปุ่นที่นี่ก็คือพี่เขาน่ารักมาก ซื้อของแบบหลายอย่างอยู่ โอ้ยร้อนมาก